ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องหลงหลง channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมกับ เจ้า Suzuki SV ตั้งชื่อแล้วนะชื่อน้องดำ วันนี้เราจะพาน้องดำไปเที่ยวเขาพญาเดินธง ลพบุรี ก็ นัดเพื่อนไว้ที่ ปั๊มแถวๆ <coughs> เลยมกรุงเทพไปนิดนึง นะครับขี่ SV เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปดูว่ารวมตัวกันกี่คันนะครับ ก็ เรานัดเพื่อนไว้ที่ ปั๊มนะครับ ตี 5:30ตอนนี้ก็ได้ใกล้เวลาแล้วนะครับ นี่มีปิ๊บเก็บของแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวปิ๊บให้ชมกันนะครับ ไปครับ ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาถึงปั๊มที่ปั๊มปตทข้างมกรุงเทพแล้วนะครับก็มาเจอพี่ๆ 4-5 คันนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันแล้วก็จะไปกันเลย แล้วก็นี่โฉมหน้าของพี่ๆนะครับ <laughs> ครับผม บรรยากาศ วันนี้ฝนน่าจะลงนะน่าจะโดนฝนวันนี้ นี่ครับ มากันหลายคนอยู่ <laughs> นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นไงเหนื่อยไหม
สบาย มีปี๊บสบาย
อ๋อมีปี๊บสบาย <laughs> ขึ้นมาถึงเขาพญาเดินธงแล้วนะครับ วันนี้เราโชคดีมากนะครับมาเจอพี่สายแบกนะครับพี่หมอสายแบกนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแกมากางเต็นท์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
ผมอยู่ดี
<laughs>
ที่แรกมีเป็น10เต็นท์อะอยู่แถวเนี้ย
ฝนตกใช่ไหมพี่เมื่อคืน
ฝนตกมาหายหมดเลย
นี่นะแต่เมื่อคืนก็กางเต็นท์ไว้แต่ฝนตก เขาลื้อเต็นท์ หนีกันหมดแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพามาแกง
<laughs> นี่นะครับจุดชมวิวเขาพญาเดินธงนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา8 โมงนะ8 โมง8 โมงเช้า
อ๋อไอ้บ้านจำลองตามเอง
นี่นะครับ นี่จุดชมวิวของเขาพญาเดินธงนะครับ เอามีเพื่อนขึ้นโอ้โหอยู่เหนือสุดเลยเนี่ย ตัวเนี้ยไม่หนาวเหรอ เนี่ยไม่หนาวเหรอ <laughs> โอ้โหดูดิท่านผู้ชม หลับปุ๋ยเลย ฝั่งนู้นเป็นเขื่อนนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมยังไม่ได้มาก็วันนี้ ก็ผมพามาเที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปเที่ยวเขื่อนกัน นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้า กาแฟนะครับ กาแฟ CB 500X นี่นะครับข้างบนก็ ข้างบนจุดชมวิวเขาพญาเดินธงนะครับก็จะมี ร้านกาแฟ CB 500X นะครับ
กาแฟบิ๊กไบค์
กาแฟบิ๊กไบค์นะครับ
นี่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 
มาชิมกันได้นะ
ฝากเพจด้วยครับกาแฟบิ๊กไบค์มอคค่าพอต
อ๋อนะครับพี่ฝากเพจไว้แล้วนะครับ กาแฟเสร็จก็มีไก่ย่างนะครับ นี่นะ ท่านผู้ชมมาอุดหนุนกันได้นะมีไก่ย่าง ดูแล้วก็น่าจะอร่อยอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ลองชิม ครับไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ละ10 บาทนะนี่ลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาท
อ๋อลูกชิ้นไม้10 บาทเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีเนื้อมีหมูมีไส้กรอก
เกี๊ยวก็ยังไม่มาเกี๊ยว
อ๋อเกี๊ยวยังไม่มานะครับแล้วก็มีผลไม้
ผลไม้ยังไม่เสร็จเลย
ผลไม้ยังไม่เสร็จเลยนี่นะครับข้างบนก็มี ของกินนะก็มีไส้กรอก ไส้กรอกหมูย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นมาเที่ยวไม่ต้องกลัวหิวมีของกินเยอะแยะครับผม อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนได้นะเป็น สำนักสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรม
เออนี่ไงโอ้โห
นะ มานั่งสมาธิได้นะครับ นี่นะครับ สงบเงียบ ถ้าท่านผู้ชมชอบบรรยากาศแบบเงียบๆก็ ขึ้นมาได้นะครับ บนเขาพญาเดินธงนะครับผม
สำนักสงฆ์เขาพญาเดินธง
นี่นะครับสำนักสงฆ์เขาพญาเดินธง
ตรงนั้นเราขึ้นไปไม่ได้เหรอขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาไหว้พระ นี่นะครับกาแฟดำเกิงนะครับ ก็ตั้งร้านเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วยังครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ค่ะ
เอาเสร็จแล้วก็ได้นะ
5 นาทีค่ะได้กินเลยค่ะ
เอาสั่งไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ
เอาเอสร้อนแก้วหนึ่ง น้องเอาอะไร
ร้อนแก้วนะครับ
เอสร้อนสองนะครับ
อเมริกาโน่เย็น
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
สองอเมริกาโน่เย็น
อีก5 นาที ครับเดี๋ยวเราลองชิมกาแฟกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็หลังจากที่ เราลงมาจากจุดชมวิวนะครับเราก็มา พักที่ น่าจะริมเขื่อนนะข้างหน้าเป็นทางรถไฟนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว นะครับเราก็ลุยลงมา SV ก็ลุยมาได้นะครับ ดูทางก่อนนะ นี่ทางลงมา นี่ SV ลงมาได้นะครับ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ครับวันหยุดน้ำเยอะนะครับวันนี้น้ำ เอาแล้วมาเดินผ่านกล้องทำไมเนี่ย ว้าว ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเก็บบรรยากาศ มาฝากท่านผู้ชมนะครับโอ้โหน้ำเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนน้ำทะเล มีคลื่นด้วยดูดิ โอ้คลื่นซัด โอ้คลื่นซัด น้ำเยอะนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงทุ่งกังหันลมแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูกังหันเนาะ ก็มีทั้งฝนนะครับวันนี้โดนฝนด้วย นะครับ ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับก็ ที่แรกก็เขาพญาเดินธงนะครับจุดชมวิวเขาพญาเดินธงก็ วันหยุดวันอาทิตย์ก็ วันนี้ได้มาร่วมทริปกับเพื่อนๆ SV นะครับ Suzuki SV 650 นะครับ มีทั้งตัว X ตัว A มีทั้งแฮนด์ธรรมดา แล้วก็แฮนด์บาร์นะครับ ซึ่งเราก็ มาจุด ทุ่งกังหันนะครับ ว้าวก็เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก็จะ แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องหลงหลง Channel อีก ไม่หลงก็เลยนะครับ สำหรับทริปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ